ที่ผ่านมา
สำหรับวันนี้จะอธิบายขั้นตอนก่อนหลังในการสร้างแผนที่ประเทศ แต่ละประเทศเพื่อจะเข้าไปค้นหาคำตอบว่าโรคโควิดที่สร้างความหวั่นวิตกให้กับผู้คนจากทั่วโลกนั้นมาจากสาเหตุอะไรที่มาที่ไป ในการค้นหาคำตอบคือการนำเอาตัวเลขของปีพศ หรือคศ ของประเทศมาคิดคำนวณแยกผลหาเหตุผ่านตัวเลขธรรมดาที่มาของคำตอบ จะนำเอาตาราง ดาว ยี่สิบเอ็ด ดวง กล่องปริศนาที่มาของเหตุ ตัวผู้เฉลยในแต่ละช่องมาจากความหมายในรายละเอียดจะเป็นช่องที่ สิบสาม และช่องที่ สิบเก้า จะเป็นช่องที่อันตรายของลมหายใจเข้าออกนั้นอย่างไร สำหรับวันนี้จะมาแหวกม่านชีวิต ผ่านวิชาเข้าไปค้นหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะติดอยู่ในลมหายใจของเราหรือไม่อย่างไร วิธีคิดจะทำอย่างไร คือใช้วันที่เกิด เดือนเกิด ปีเกิด เกิดวันที่อะไรค้นหาได้ในปฏิทินร้อยปี ของนายหว่า ยกตัวอย่างของผู้ที่เกิดในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าสองห้า อายุ สามสิบแปด ปี เกิดข้างแรม ดูจากปฏิทินร้อยปีของนายหว่าหน้า หนึ่งแปดหก เกิดวันศุกร์ เดือนกรกฎาคม เดือนโหราศาสตร์คือเดือนแปด ปีจอเลขสิบเอ็ด อายุ สามสิบแปด ปี บวกกันเป็นเลขสอง ตำแหน่งที่หนึ่งวันศุกร์เลขหก ตำแหน่งที่สองเดือนเลขเจ็ด แต่หากคำโหราศาสตร์จะเป็นเดือนแปด ปีจอเลขสิบเอ็ด อายุ สามสิบแปด ปี บวกเป็นตัวตัวทั้งหมดจะได้ตัวเลข ยี่สิบเจ็ด สองบวกเจ็ดเท่ากับเป็นเลขเก้า เอาเจ็ดลบเก้าก็จะเป็นเลขสองคือเลขรหัส นำมาตั้งตำแหน่งที่หนึ่งเขาเรียกว่าเลขรหัส ตำแหน่งที่สองก็คืออายุตัวแรก ตำแหน่งที่สามก็คืออายุตัวหลังก็จะได้หมายเลขสองสามหนึ่ง ตั้งไล่เรียงไปเจ็ดหลักนะคะ จุดสนใจที่เราจะต้องรู้ก็คือช่องที่สี่ เลขห้าลมหายใจเข้าออก จะตกอยู่ในช่องที่สิบและก็ช่องที่สิบเก้า เขาเรียกว่าใครที่มีลมหายใจเข้าออกเป็นตัวเลข ที่มันอยู่ในช่องที่อันตรายก็คือช่องสิบเก้านี่นะคะ บังเอิญคนเกิดวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าสองห้า อายุ สามสิบแปด ปีนี้นะ ลมหายใจตกที่เลขห้าตกที่ช่องสิบเก้า คนนี้นะ ติดโรคโควิดเข้าไปเต็มร้อยแล้วค่ะ เดือนสิบสองนี่ก็รุนแรง แต่มันจะกำเริบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยถ้ารักษาไม่ทันนะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบเก้ารอดยากค่ะ การที่เราจะเข้าไปค้นหาลมหายใจเข้าออกว่าจะติดโรคระบาดหรือไม่อย่างไรนะคะ เราจะรู้จักพศของประเทศ เช่น พศจีน ปี สองห้าหกสี่ ของประเทศไทยเหล่านี้นะคะ ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็จะเป็นมินกกพศเขาจะเป็นเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะเราก็จะนำมาตั้งเรียงรายไปเพื่อจะหาคำตอบว่าในปีนั้นเขาจะติดโรคระบาดหรือไม่อันดับที่สองจะเป็นพศของประเทศไทยเรานะคะก็คือพศสองห้าหกสี่ ว่าเราจะติดโรคระบาดหรือไม่นะคะแล้วที่สามก็คือพศคศสองศูนย์สองหนึ่งของอเมริกาคือของชนชาวโลกนั่นแหละค่ะว่าเขาจะติดโรคระบาดหรือไม่เราก็จะนำพศที่เป็นตัวเลขเหล่านี้นะคะมาแสดงแจกแจงให้ดูว่า ประเทศไหนจะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรเราก็ติดตามชมได้ค่ะเราจะเริ่มจากพศประเทศไทยเราก่อนเลยนะคะประเทศไทยของเราก็คือพศสองห้าหกสี่นะคะหกสี่เราก็จะบวกรวมกันทั้งหมดจะได้ตัวเลขหมายเลขสิบเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับเป็นหมายเลขแปด เจ็ดลบแปดจะเหลือเลขหนึ่งเราจะนำมาตั้งในตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งตำแหน่งที่สองก็คือเลขหนึ่งอีกตำแหน่งที่สามก็คือเลขเจ็ดเราจะมาตั้งไล่เรียงเพื่อเราจะหาตำแหน่งที่สี่เขาเรียกว่าลมหายใจเข้าออกจะบอกให้รู้ว่าเราติดโรคหรือไม่บังเอิญว่าเลขสี่ของเรานี้นะคะตกที่ช่องลมหายใจ ช่องใจ แล้วก็ช่องที่สิบเก้าคือช่องที่อันตรายนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ อารมณ์หายใจเข้าออกหมายเลขสี่ตกอยู่ในช่องสิบเก้าช่องเจ็บป่วยคือการถูกทำลาย ลมหายใจเข้าไปจะเป็นภัยกับชีวิต ผู้ดูแลรักษาประเทศมีความรอบคอบเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เหตุการณ์บานปลายรักษาได้เอาอยู่เพราะผู้นำมีความห่วงใยประชาชนเราจะพูดถึงเรื่องประเทศจีนแผ่นดินใหญ่พศของประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็คือหมิ่นกกจะเป็นตัวเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ของประเทศนะคะ เราก็จะนำเอาตัวเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์นี้นะ มาคิดคำนวณแยกผลหาเหตุเราก็จะได้รู้ว่าหมายเลขสองจะได้หมายเลขสองตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองก็คือหมายเลขหนึ่งตำแหน่งที่สามก็คือหมายเลขหนึ่งเราจะเขียนไล่เรียงไปเจ็ดหลักนะคะเราจะเอาช่องที่สี่ช่องลมหายใจเข้าออกจะเป็นเลขห้านะคะเลขห้านี่มาตกอยู่ที่ช่องสิบสองแม่ผู้ห่วงใยก็คือการรับผิดชอบแล้วก็มาตกช่องสิบเก้าก็คือช่องอันตรายนะคะ ช่องอารมณ์หายใจเข้าออกนี้คือเรียกว่าปีนี้พศประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์นะนะก็ติดลมหายใจอย่างร้ายแรงค่ะจะทำให้คนในประเทศนี้นะคะกังวลปนเศร้าแล้วก็จะหวั่นไหวมากมีนาคมนี้จะร้ายแรงที่สุดเลยนะคะเพราะมันเป็นตัวเลขสิบเลขลางร้ายนะคะตั้งใจดูแล้วก็จะทำลองดูแล้วก็จะได้พิสูจน์ได้ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึง ปีคศสอง องพันยี่สิบเอ็ด ของสากล เราบวกกันลงไปแล้วมันก็จะได้เป็นเลขห้าเราจะนำเลขห้าเนี่ยไปตั้งเป็นสามตำแหน่งนะคะเราก็จะเขียนไล่เรียงเป็นเจ็ดหลักเพื่อเราจะดูว่าช่องที่สี่ลมหายใจเข้าออกนี้จะเป็นอย่างไรดูเหมือนว่าลมหายใจของคศสองพันยี่สิบเอ็ดนี้นะคะมันจะเป็นเลขหนึ่ง หนึ่ง สามตัวลมหายใจจะแข็งแรงจะบอกถึงว่าเขาจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลยตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บกำลังระบาดอยู่เวลานี้นะก็คือปีสองพันยี่สิบแต่พอปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะลมหายใจนี้จะไม่มีอันตรายเลยโรคภัยไข้เจ็บเข้ากำลังระบาดรุนแรงอยู่เวลานี้นะก็คงจะจางหายไปนะคะ
เราจะนำมาเปรียบเทียบระหว่างปีคศสองพันยี่สิบแถวที่สี่ลมหายใจเข้าออกหมายเลขเจ็ด ตกช่องที่สิบสามช่องศัตรูคืออุปสรรคจึงทำให้เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้นอย่างรุนแรงแต่หากปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดลมหายใจเข้าออกไม่ตกอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายคือช่องที่สิบเก้าแต่หากปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดช่องที่สี่ลมหายใจเข้าออกไม่ได้ตกอยู่ในสองตำแหน่งที่ต้องห้ามคือตำแหน่งที่สิบสามและสิบเก้าที่กล่าวมาแสดงว่าอเมริกาได้คิดค้นวัคซีนมาหยุดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จ
ลมหายใจสะอาด ปราศจากมลพิษ
ของปีสองพันยี่สิบเอ็ดไม่ตกอยู่ในตำแหน่งที่อันตรายคือช่องที่สิบเก้าที่กล่าวมา